ช่างหนึ่งจัดให้ไม่ว่าไกลแค่ไหนแค่มีใจรักสิ่งก็เรียกถึงบ้านรับซ่อมตรงรุ่นงานเนียนทุกด้านจะเครื่องจะไฟไม่เคยปล่อยผ่าน NMAX AWACS Lexi สายซิ่งก็มาเราเข้าใจปัญหาแก้ได้ทุกงานไล่ชุดข้างครบ service ก็หวานจบในอู่เดียวไม่ต้องวิ่งวนเรามีสติกเกอร์ซิ่งไว้ติดเพิ่มแรงใจ แต่งให้สุดทางซิ่งไม่ทิ้งหัวใจ งานที่ไม่มีมัวนิ่มรับประกันเลยไป ใครเคยมาใช้ก็ต้องบอกต่อ อู่ช่างหนึ่งยินดีบริการทั่วไทยแค่โทรมาหาเราไม่ต้องรอรถจบถึงหน้าบ้านบริการก็พอสิ่งที่สุดขอบฟ้าอย่ารอช้าเลย เรามีสติกเกอร์ซิ่งไว้ติดเพิ่มแรงใจ แต่งให้สุดทางซิ่งไม่ทิ้งหัวใจ งานนี้ไม่มีมัวนิ่ม รับประกันเลยไป ใครเคยมาใช้ก็ต้องบอกต่อ เรามีสติกเกอร์ซิ่งไว้ติดเพิ่มแรงใจ แต่งให้สุดทางซิ่งไม่ทิ้งหัวใจ งานนี้ไม่มีมัวนิ่ม รับประกันเลยไป ใครเคยมาใช้ก็ต้องบอกต่อ อู่ช่างหนึ่งยินดีบริการทั่วไทยแค่โทรมาหาเราไม่ต้องรอรถยกถึงหน้าบ้านบริการก็พอสิ่งที่สุดขอบฟ้าอย่ารอช้าเลย อู่ช่างหนึ่งยินดีช่างหนึ่งจัดให้
คันนี้ก็ติดโค้ดนะครับ รถมีอาการผิดปกตินะครับ เบื้องต้นนะครับเรามาดูครับที่ลิ้นนะครับ เบื้องต้นนะครับที่ลิ้นก็ประมาณนี้ครับ หลังจากที่เราถอดมา เบ้าฝาเดิม ถอดเดิม แยงมาหน่อย ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราต้องมาแก้ ก็จะ เรียบร้อยครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวไล่น้ำ แล้วก็ประกอบส่งงานได้
คันนี้นะครับผมก็แก้คอรีดลิ้นเร่งนะครับ ที่ อากาศรั่วเข้าลิ้นเร่งนะครับ แล้วก็แก้ฝาให้ใหม่นะครับ แล้วก็ทำการเฟซประกอบทุกอย่างให้ใหม่หมดนะครับ นี้ของเดิมลูกค้าทำมาจากที่อื่น
แสนโลกว่าครับแสนกว่า
เราก็แก้ให้นะครับ ก็ฝาก YouTube ของร้านด้วยนะครับ อู่ช่างหนึ่งนะครับ หรือ NSZ Racing Shop นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ